เรื่องราวของเหล็กไหลนะหรือว่าธาตุกายสิทธิ์นี่ คนส่วนใหญ่นะเขาจะไม่รู้จักคำว่าเหล็กไหลเลย จะรู้จักเฉพาะ กลุ่มเล็กๆคนส่วนน้อยซึ่งคนส่วนน้อยอันที่เขาเล่นเหล็กไหลกันนะนะไม่ว่าจะเป็นในอดีต จนถึงปัจจุบันเนี่ย กลุ่มคนพวกนี้กลุ่มคนเล็กๆเนี่ย จะถูกลอกกัน แล้วก็ลอกกันเอง นี่ผมจะเล่าให้คน กลุ่มใหญ่ได้ฟังนะว่า ในเรื่องราวของเหล็กไหลเนี่ย เหล็กไหลนี่มีอยู่จริงนะ แล้วก็ มีวิชาการอัญเชิญองค์ธาตุกายสิทธิ์หรือเหล็กไหลเนี่ยมีอยู่จริงครูบาอาจารย์ที่เขาที่เขามีวิชา ที่กล้าแข็งอะนะเขาก็ต้องไปอัญเชิญกันในถ้ำนุ่นเหล็กไหล เขาไปตัดเหล็กไหลกันในถ้ำ นี่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าปะลำปะล่า หรือว่าเรื่องแต่งขึ้นมา แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ครูบาอาจารย์เนี่ยที่ ที่ท่านมีวิชากล้าแข็งอะนะ ท่านสามารถเรียกเหล็กไหลจากในถ้ำ ให้ออกมาจากกลางอากาศได้สามารถอัญเชิญกลางอากาศให้เสด็จลงมาได้ หรือ
สุรินท
อัญเชิญ
มหาพรหมตันทาวสังฆ
ลงมาที่บ้านได้
สาตาริยะภู
เป็นที่อัศจรรย์
ธากายสิทธิ์
เป็นของที่เป็นของอจินไตย
ลูกขออัญเชิญองค์ธาตุกายสิทธิ์ใจเสด็จลงมาด้วยนะโมพุทธายะลูกขอ
ที่มีอยู่จริง เหล็กไหลนี่ ถามว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์
ลงมาด้วยนะโม
ในด้านไหน จะพูดให้คนส่วนใหญ่ฟังว่าเหล็กไหลเนี่ย มีอิทธิฤทธิ์ในเรื่องของคงกระพันชาตรี
เตโชวรังนะโมพุทธายะ
คำว่าคงกระพันชาตรีนั้นหมายความว่า
อ่ะลงมาแล้วนะ เตโชกสินังเตโชกสินัง
ไม่ว่าจะปืน มีด มีด
เตโชกสินัง
ฟันแทงไม่ขาวยิงก็ไม่ขาวหมายถึงว่าไม่สามารถทำอะไรผิวหนังของเรา เข้าไปข้างในให้ถึงแก่ชีวิตได้ นั่นคือเหล็กไหล
ตัง
ท่านจะทำให้แคล้วคลาด
นะโม อายะอิมังพันเตระวรัง
ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆที่จะมาทำร้ายร่างกายเราให้ถึงแก่ชีวิต สามารถ ขับล้างคุณไสยได้นั่นหมายความว่าเอาเหล็กไหลเนี่ยเนี่ย เอาเหล็กไหลเนี่ยแช่ลงในน้ำอธิษฐานถึงให้ดื่มกิน แต่ว่าต้องเป็นเหล็กไหลของจริงนะอธิษฐานจิตกินเข้าไปหาย เหล็กไหลเนี่ย สามารถที่ว่ามีฤทธิ์ รักษาโรคฆ่าพยาธิที่จะ มาเบียดเบียนร่างกายเราได้ให้เราตั้งจิตอธิษฐานทำน้ำกิน เขาจะปรับธาตุทั้งสี่ธาตุขันธ์ของเราในร่างกายธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมให้ธาตุของเราปกติสมบูรณ์ เขาสามารถดูดพิษคายได้หรือพิษจาก แมลงสัตว์กัดต่อยได้ทำให้เราหายป่วยหายไข้ได้นี่คืออิทธิฤทธิ์ของเหล็กไหล แต่หลายๆคน ยังไม่มีความเข้าใจ ในเรื่องเล่าของเหล็กไหลแล้วก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องเล่าปรัมปรานี่ผมพูดจากประสบการณ์ของผมโดยตรง นะ ในฐานะเป็นหมออัญเชิญเหล็ก ว่าเหล็กไหลนี้มีอยู่จริง แล้วก็มีอิทธิฤทธิ์อยู่จริง ผมจะขอเล่าให้ฟังนะมีคุณครูอยู่ท่านหนึ่งได้บูชาเหล็กไหลจากผมไป หรือองค์ธาตุกายสิทธิ์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อไม่นานมาที่ แกเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์แล้วก็ ทำเกี่ยวกับทดลองเกี่ยวกับยีสต์เกี่ยวกับไวน์ ซึ่งเด็กนักเรียนน่ะมาส่งงานก็คือเอายีสต์มาส่งเอาไวน์มาส่ง อยู่ในขวดไวน์อ่ะไวน์มันมีแรงอัดอยู่แล้ว ซึ่งที่นี่พอเปิดไวน์ออกมาขวดไวน์มันระเบิดในรัศมีของไวน์เศษแก้วเนี่ยอยู่ในห้องกันสี่คน ปรากฏว่าสามคนนั้น ถูกเศษแก้วบาดที่ข้อตามตัวเป็นแผลหมดเลยเลือดออกเม็ด แต่อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่แขวนเหล็กไหลหรือว่าองค์ธาตุกายสิทธิ์นะนะ ท่านไม่ถูกเศษแก้วเลย ท่านท่านไม่ได้รับบาดเจ็บจากอันตราย จากที่ขวดไวน์ระเบิดเลยท่านก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังว่า นี่แหละท่านแขวนเหล็กไหลอยู่ของท่านเป็นเหล็กไหลแก้ว พอท่านเกิดวันอังคารสีชมพู ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่านี่แหละคือความแคล้วคลาดเห็นไหมเป็นไปไม่ได้ว่าขวดไวน์ระเบิดเศษแก้วจะไม่โดน อ่าครูบาอาจารย์ในรัศมีวงกลมตรงนั้นมันจะต้องโดนกันทุกคนแต่นี่ไม่โดนเลย แม้แต่นิดเดียว นี่คือการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเหล็กไหล ผมอยากจะเล่าให้คนสนใจฟังว่าว่า เหล็กไหลนี้เป็นของที่หายาก ต้องทำพิธีอัญเชิญกันในถ้ำ มันก็ไม่ใช่ง่ายที่จะไปอัญเชิญออกมาแล้วคนกลุ่มเล็กๆนี่กลุ่มส่วนน้อยเนี่ยตัวดี นะไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือในปัจจุบันเนี่ยลอกกันเอง แล้วก็ถูกลอกมา ใครที่ชื่นชอบอยากได้เหล็กไหล มาบูชาหรือครอบครองก็ต้องพิจารณาคิดกันนะ ก็ต้องศึกษากันให้ดีอ่ะอย่าให้ ไปถูกลอกได้ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ